อย่าไปเป็นถ้าเป็นแล้วมัน
ไง
เป็นภาระเรา แต่มาทำเป็นทุกอย่างเรียนเป็นทุกอย่าง รู้ทุกอย่าง แต่ ไม่ใช้ทุกอย่างเพราะว่ามันเป็นภาระเป็นภาระ อันนี้ก็คือเป็นสิ่งที่ อันนั้นเวลาที่ เลนมันวิ่งไปวิ่งมาเพราะพระสงฆ์จะตัดจีวรแบ่งกัน พระพุทธเจ้าบอกแก่ภิกษุว่าอย่าเพิ่งตัด อย่าเพิ่งตัดจีวรเลยเพราะอะไร ตอนนั้นพระสงฆ์ก็ยังไม่สงสัยนะ จะบอกว่าให้มันครบ7 วันก่อนมันครบ7 วันแล้วค่อยตัดแบ่ง พอครบ7 วันแล้วพระสงฆ์ก็ไปถามพระพุทธเจ้าว่าทำไมไม่ให้ตัดผ้าผืนเนี้ย ก็บอกว่าเจ้าของเขายังเขาไม่ให้ไอเลนมันวิ่งไปวิ่งมาพระไม่เห็นไงมันตัวเล็กมันตัวเล็ก ตัด วิ่งไปวิ่งมา
เห็นภาพเลยนะ
มันจะ อาจารย์ อันนี้ตัด ฉะนั้นก็เมื่อ พระพุทธองค์ก็บอกว่าเนี่ยมันเจ้าของเขายังเป็นห่วงยังรักษาอยู่อย่าไปแบ่งทำให้จิตเขามันจะตก ทีนี้พอภิกษุรูปนั้นท่านเกิดเป็นเลนมัน7 วันมันตายไหมพอมันตายพระพุทธเจ้าก็บอกให้ตัดแบ่งได้ ดังนั้นเนี่ยจิตเนี่ยเวลามันจะไปติดอยู่ที่ไหนเนี่ย ใครเคยเกิดเปิดคอมพิวเตอร์บ้างครับ เปิดคอมพิวเตอร์มันจะเตี้ยวเตี้ยวเตี้ยวตามเวอร์ชันที่เราลงไว้นะ ทีนี้เวอร์ชันเนี่ยเราสังเกตดูถ้าเป็นเวอร์ชันบุญบาปบุญบาปเตี้ยวเตี้ยวเตี้ยว
เราจะไปลงตรงไหนใช่ไหม
มันจะลงตรงไหน นางมัลลิกาเนี่ยครับซึ่งเป็นภรรยาของพระเจ้าปเสนทิโกศลเนี่ย ทำอธิสถานครับเป็นทานที่ยิ่งใหญ่เลยนะ ในศาสนามีครั้งเดียวครับ นางโกหกสามี ตกนรก7 วันครับ ฉะนั้นบุญทางทำบุญเนี่ย มันยังตกนรกได้ แต่ศีล ไม่ตกนรกครับ ยืนยันเลย พระสงฆ์สรุปท้ายศีลว่า สีเลนะสุคติงยันติสีเลนะโภคสัมปทา สีเลนะนิพุติงยันติตัสมาสีลังวิโสทะเย พระสงฆ์ก็พยายามจะสอนโยม แต่โยมก็ไม่เอา จะไปเอาทำไมไม่รู้เรื่อง
ฟังแล้วแปลไม่รู้
แม้แต่พระสงฆ์ สวดอภิธรรมนะเป็นธรรมะที่ยิ่งใหญ่แล้วก็แสดงแก่เทวดา กุศลธรรมะอกุศลธรรมะอัปยากตาธรรมะธรรมที่เป็นกุศลด้วยไม่กุศลแล้วก็อัปยากธรรมเนี่ย แต่เราก็ไม่รู้เรื่องรอแนวยกหนึ่ง
ยก
แนวยกสองแต้วยกสามได้กินข้าวหลอกลวง ก็ต้ม ดังนั้นนี่เราก็ต้องบางอย่างเราต้องให้เข้าใจ ในเนื้อหาของธรรมะเข้าใจเนื้อหาของ สิ่งที่มีอยู่นะครับเมื่อเราเข้าใจแล้ว เราก็จะได้เป็นผู้ที่สบายดังนั้นการที่เรามา สถานที่บำเพ็ญทุกขกิริยานะโยมก็หันหน้าไปทางโน้นจะได้บูชา